แถลงการจากเจ้าชายเมืองทิพย์โอ้โห อะไรครับเนี่ยบัวบาน สวัสดีครับ สวัสดี1 นาทีคนดู 50 คนนะครับ 50 ท่าน นะฮะ บัวบานกินหญ้าแบบซิลๆ กินข้าวกินน้ำกินปลากันยังเนาะ ช่วย อากาศเย็นเย็น บัวบานเดินสายไปสายมานะแช่แวบแช่แวบ แช่แวบแช่แวบแช่แวบ เดี๋ยวเด็กเด้อทิศหิวนอน FC บอก ตอนนี้ประมาณ เวลาประมาณ เท่าไหร่นะครับ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วบัวบานถูงาตัวเองเล่นแล้ว อะชึบกอดงวง กอดงาปั๊บดึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อะไรลูกอะไร ฮะ งอนอะไรครับสิทธิ์เสกไป กินข้าวเดี๋ยวเอาหญ้าไปให้ช้างครับ แป๊บหนึ่ง เด็กๆก็กินหญ้าอยู่เมื่อกี้ โอเคนะครับ ก็คือ วันนี้จะมา พูด เรื่อง เครื่องตรวจนะครับ ที่ FC มีความจำนงช่วยเหลือกันนะ ในการที่จะ ซื้อนะครับ เครื่อง ตรวจ ไวรัสนะครับ ให้กับ เขามีแผนหรือว่ามีงบ ในการที่จะ จัดซื้ออยู่แล้วนะครับ ในการจัดซื้ออยู่แล้วนะ น่าจะได้เร็วๆนี้นะครับ เครื่องอันนั้นนะครับ น่าจะได้เร็วๆนี้นะครับ เครื่องน่าจะได้เร็วๆนี้ ครับเลย โครงการเลยบอกว่า คงไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเราก็จะซื้อเหมือนกันนะครับ ไปซื้อเหมือนกัน ครับ ทีนี้มันติดตรงที่ว่า แล้วที่แม่ๆช่วยเข้ามาเนี่ย ที่เหลือเนี่ยจะเอาไปทำอะไรนะฮะ ก็เลยหาทางออกอยู่ครับ หาทางออกอยู่ว่าจะเอาไป ทำยังไงดีนะครับ แต่ก็ ยัง คิดไม่ออกนะครับ ยังคิดไม่ออกนะว่าจะเอายังไงดี แต่ว่าก็คิดอยู่นะครับ คิดอยู่ ในนี้ก็มีในถ้าคิดไว้ก็เอาไปซื้อยา หรือ เอาไปทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับช้างแต่หลักๆก็คงจะซื้อยานะครับ จะซื้อยาครับ แต่ว่าเครื่องตรวจเขามีอยู่ มีนะครับ ก็มีโครงการเสนอไปแล้วนะครับ เสนอไปแล้วน่าจะได้เร็วๆนี้นะ อ๋อ เงินที่เหลือเอาไว้ น้องช้างยามเจ็บป่วยอ๋อมันเป็น งบของรัฐนะครับรัฐเขาดูแลอยู่ครับ สมมุติว่าช้างที่อยู่นอกโครงการป่วย ก็มีโรงพยาบาล surin ในการดูแลครับถ้าช้างในโครงการป่วย ก็มี งบของทาง โครงการในการดูแลครับ แต่ตอนนี้อยู่กับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาส่วนเรื่อง บัญชีว่าได้เท่าไหร่อันนั้นในที่แม่ๆ ต่างคนต่างช่วยเข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับที่ไป ดูธนาคารนะครับ แล้วก็จะมาชี้แจงพรุ่งนี้แต่ว่าตอนนี้บอกแค่ว่า ทางโครงการเนี่ยเขาเขียนโครงการในการซื้อเครื่องอันนี้ไปแล้วนะ ซื้อมาก็ซ้ำกันเหมือนเดิม นะครับ อาจจะเอาไปซื้อนั่นแหละที่ว่าซื้อยา แล้วก็อุปกรณ์ในการช่วยๆตรวจช้างนะ <chuckles> แต่ ถ้าจะเอาไว้ใช้จริงน่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการรักษาช้างครับ น่าจะไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นครับจะเป็นการรักษาช้างแหละในความคิดผมนะ น่าจะเอาไปซื้อยานะครับซื้อยาซื้อ เวชภัณฑ์ของ โครงการครับส่วนเรื่องเครื่องตรวจเนี่ยโครงการเขาก็น่าจะได้รับเร็วๆนี้ นั่งมืดๆยุงกัด ไม่ครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ น่าจะไม่เป็น จำนวนเงินของช้างเชือกใดเชือกหนึ่งครับ แต่อาจจะ เป็นของทุกเชือกนะครับผมแต่ว่า คิดก่อนว่าเราจะทำอะไรดีนะ แต่ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับการ ไม่ยาก็ อะไรที่มันเกี่ยวกับการรักษาช้างนะครับ หมุนจังอะไรหมุนหนอเน็ตผมหมุนหนอ อ๋อหมุนเป็นระยะระยะ อ๋อแสดงว่าเน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมดูก่อนผมใช้เน็ตอะไรเนี่ย ผมใช้ Wi-Fi ครับ <chuckles> แถลงการณ์ว่าด้วยสุดหล่อ ใช่ครับเอาเป็นว่า รอคิดแป๊บหนึ่งนะครับรอคิดแป๊บหนึ่งเสร็จพรุ่งนี้ผมจะถามว่า มันเป็นจำนวนเท่าไรอะไรยังไงอย่างงี้นะครับ มันเป็นเงินจำนวนเท่าไรอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับแต่ว่าตอนนี้แค่มาบอกว่า เหมือนกับว่าทางแม่ๆเนี่ยมีเจตจำนง อาจจะซื้อเครื่องให้ ทางโครงการนะครับ แต่ว่าทางโครงการน่ะเขาก็ มีงบของเขาที่เขียนขึ้นไปแล้วนะ เขียนขึ้นไปแล้วอาจ จะซ้ำกันอาจจะเกินความจำเป็นนะครับก็เลยทางโครงการก็เลยว่ายังไม่ขอรับนะครับผม อืม โธ่บัวบานว่าไงลูกบอกพ่อบ่นอะไรอะ <chuckles> แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะ เอาไปใช้ในทางไหนแต่พูดได้เลยว่าก็เกี่ยวกับช้างๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ ว่าเป็นช้างเชือกใดเชือกหนึ่งครับ แต่เป็นส่วนรวม แล้วก็ทั่วถึงเลยครับ แต่ว่า ทางออกก็น่าจะคิดได้ภายในเดือนนี้นะครับ ทางออกแรกที่ผมคิดก็คืออ๋อ ถ้าเขามีแล้วนะครับยังไง เขาก็มีเดี๋ยวเขาก็มาอาจจะเป็นยาเป็นอะไรไป นะฮะให้ทางโครงการให้ทาง surin นะครับก็จะไปถามหมอว่า มียาอะไรที่ขาดไหมหรือว่าหมอ ต้องการอะไรนะครับหรือว่าเขามีเจตจำนงที่อยากให้เราช่วยตัวยาอะไรบ้างอันนี้เป็นแค่ ความคิดแรกนะครับ อาจจะมีความคิดที่2ที่3ที่4ตามมานะครับ อันนี้ผมแค่คิด เล่นๆไว้ก่อนครับยังไม่ด่วนสรุป ฮะฮะฮะ อ๋อได้ครับได้ครับ เก็บไว้นี่ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ใช้นี่นะครับคือเก็บไว้ว่าเราจะ เอาไปช่วยในเรื่องไหนนะครับเพราะว่า ในส่วนนี้มันก็เป็น อยากจะ เอาไปช่วยให้เร็วที่สุดแหละครับแต่กำลังคิดอยู่ว่า จะไปในทางไหนจะไปในทางที่ พอทำลงไปแล้ว จะส่งผลดีต่อทุกๆฝ่ายนะครับ FC บอกเจ้าโปรเจกต์เดี๋ยวคิดออก <chuckles> ใช่ครับใช่ครับ บัวบานบัวบาน แต่ผมก็เคยคิดนะ สมมุติถ้ามันซื้อมาทิ้งไว้ที่วัดเลยเงี้ยอย่างเงี้ยนะใช่ไหมหรือว่าเอาไว้ที่ไหนที่หนึ่งเขาก็ยังขาดบุคลากรทางการแพทย์เหมือนเดิมนะว่า แล้วพอเอามาแล้วใครจะตรวจนะครับ แล้วคนที่ตรวจใครจะจ้างเงินเดือน อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะวุ่นวายไปนิดหนึ่งอะเนาะ ก็เลยแบบคิดๆคิดๆไว้ครับคิดๆเล่นๆนะครับแบบ นั่งเราก็คิดไปนะว่าเออเราจะทำอะไรยังไงดีเนาะ อืมตรงนี้นะก็คิดไปทั่วนะครับ แต่ยังคิดไม่ออกนะครับ บัวบานลูกบัวบานทำอะไรบัวบาน บัวบานลูกบัวบาน บัวบานลูก บัวบานลูกบัวบาน กินอิ่มเหรอลูกพี่สิทธิ์พี่เสกไปไหนจ้า บัวบานลูก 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 ทำอะไรครับ หันดากหนีเลยครับ อันว่าทุกคนก็หวังดีอะเนาะ ครับผมก็หวังดีแม่ๆก็หวังดีนะครับ ทุกคนต่างหวังดีอะเนาะครับผมคิดว่า ทุกอย่างคงจะออกมา ดีนะครับทุกอย่างคงจะออกมาดีนะครับแต่ก็ต้อง ใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับในเมื่อมัน อ่า มันต้องนั่นแหละเดี๋ยวก็ออกมาดีครับแค่แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เอ้าหันดากให้อีกไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน อ้วนบัวบานครับทำไมวันนี้หันตูดให้อะครับ อ้วนครับอ้วนครับ อ้วนครับอ้วนครับ พ่อบอกห้ามผอม ก็กินใหญ่เลยนะบัวบาน อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปในบ้านก่อนนะเดี๋ยวให้ แม่แม่ FC เฝ้าบัวบานกันนะครับ อีกสักพักหนึ่งผม สวัสดีครับ